ต้มปลาผัดฉ่าเมี่ยงปลา ชอบปลากินเหรอ ไม่อยากผัดเลยเขาอยากกิน
สวัสดีครับ
ต้องสั่งเขาอ่ะ
ตกปลาแก่งกระจาน เช้านี้ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆของหวาน
นะเผื่อหนูวัดได้อีกตัว
เดี๋ยวมาดูนางฟ้ากันได้ไม่ได้ ชุดนี้ มีลุ้น
กำลังดี
มา พายุเข้าครับ ไม่รู้ จะได้ปลาหรือเปล่า
เป็นเรื่องปกติของแม่
กับแม่บ้านสุดสวย <laughs> นี่ น่าอร่อยน่าอร่อย
ผู้พับผู้พับอยู่นะ มาดูฝีมือแม่บ้าน นี่ฝีมือแม่บ้าน บุบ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 
โอ้โหสุดยอด
มาตกปลาก็ต้องได้ปลาต้มครับ มาตกปลามันก็ต้องกินปลา อยู่มันยังอยู่ยังอยู่
เย้ได้แล้วเย้ สุดยอด
โอ้ยในที่สุดได้แล้วครับเช้านี้
นางฟ้านางฟ้า
ดูฝ่ามือ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยตื่นเต้นนะ โอ้ยมันยังอยู่มันยังอยู่
แสดงมันอยู่แถวนี้นี่อยู่จุดนี้อยู่จุดนี้
โอ้ยหักมาเนี่ย นี
โอ้ย
่
วิ่งกางเกงเปียกเลย
โอ้ย
ทีแรกมันจะไม่อยู่แล้วแม่งดึงเว้ย
จับดีๆเธอจับดีๆจับดีๆ
ดึงแบบมันสู้มืออ่ะ
นี่แหละสุดยอดแล้ว
เออนี่แหละ
มันสู้มือเฮ้ยหนูว่าเอ้ย
โอ้ย
มันติดต่อปะวะ
เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ
นี่แหละมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
เป็นไงอะ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอ่ะเพิ่งได้
เอ้ย
ถอดเกิบเลยวิ่งถอดเกิบกางเกงเปียกเลย
ไอ้นี่ก็ไม่ยอมไปไหนเลย
นี่ โอ้
โอ้ยตายแล้ว
เป็นไรอ่ะ อยู่ไหมล่ะ
มันว่ายเข้าวะ
เอาละครับ
หลังจาก กินของหวาน
เอาแล้วถอดรองเท้าลงน้ำนะคะ
อยู่วะ พี่โห่นั่นเลย
เลยค่ะสลิง
ไปเลยพี่โห่เดินเลยลุยเลยเร็วเร็วเร็ว ระวังลื่นหน่อย
ย่า ย่า ย่า
ล่อเบ็ดมาสองตัวเนี่ย ฮะกินเบ็ดใครไหมคันเนี่ย
ล่อเบ็ดใครมาอีกเนี่ยค่ะ
มาแล้วครับ
มาแล้วเว้ยตัวที่สอง
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
บ้านหมดเลย
โหเขาได้ตัวใหญ่กว่าหนูอีกอ่ะ
ไอ้บ้านปวดปวดนะ
เหยื่อเขา
ไงปลาใหญ่
เดี๋ยวเขาเอาไปใหญ่บอกแล้วเขาไม่ได้มาปลาเล็กๆน้อย
แม่ ยอดจริงๆต้องลากอันนี้มา
นี่
ๆโน่นโน่นโน่นดูผลงานดูผลงาน เถอะเอ้ย
ในที่สุดมันก็ได้ช็อตเด็ด
2 คืน 3 วัน กับหมายของลุงแกะ โฮมสเตย์ เตรียมแล้ว เตรียมกลับแล้ว
มายกของมายกของมายกของอย่ามัวแต่โม้อยู่ไปโน่
ยกของก่อน
มา มายกของเลย
ตอนนี้เรามาซุ้มของ ผู้มาเยือนเดี๋ยวเรามาถามกันดูว่า
เหรอ
บรรยากาศเป็นยังไง สวัสดีคร
บรรยากาศสวัสัดีค่ะ
บ เป็นไงครับพี่ที่นี่
บรรยากาศดีมากเกินร้อย
เกินร้อย
ทริปประทับใจ
สุดยอด
สุดยอด2 คืน 3 วัน
2 คืน 3 วัน
ใช่
ได้กี่ตัวครับวันนี้
สอง
สามวันเนี่ยเราได้กี่ตัว
วันนี้ได้สองตัว
สองตัว
2 ตัว
งัดกับมือโดยตรงเลยมา
เมื่อวาน เมื่อวานได้กี่ตัวสามตัววันนี้ได้สองตัว เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเข้าไปดูผลงานครับ
เออ
เป็นไงครับพี่
แจ๋วแจ๋ว
แจ๋ว
ครับ
เออ
งวดหน้ามาอีกปะ
มาครับมาครับมา
โอ้สุดยอดนะแต่
สุดยอด
แจ๋ว
อากาศไม่ค่อยอำนวย
แต่อากาศดีมาก
โอ้ดีมากเหรอ
เย็นเย็น อากาศเย็นดีมากเลย
ปลาปลาไม่ชอบแต่
เรามา
นั่ง
คนชอบ
ช่วง
นั่งนั่งดิ้งนี่แบบชิวๆเลย
เออนั่งดิ้งนะนิสัยนั่งดิ้ง
โอ้โห ใช่
อากาศหน้าเจอกันใหม่
โอกาสหน้าครับเดี๋ยวมาเจอกัน กับหมายลุงแกะ
โฮมสเตย์
3 วัน 2 คืน สาวน้อยคนนี้
โอ้
ได้1ตัว
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นี้นะครับ นี่ ตัวใหญ่ตัวนี้ มีแม่สาวน้อยโบกมือหน่อย สุดยอดครับ นี่คือผลงานครับ งวดหน้ามาใหม่ไหม
มา
มา
มันเหลือแล้ว
อันนี้คือของนางนะครับ แต่นี้ของเทพเขา
ภูมิใจมาก ภูมิใจมาก ไม่เทพก็ทำได้
เทพก็ทำได้
สวัสดีครับ
ไปไหนแล้วล่ะ
เขาไปไหนอะ หาตัวก็ยาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับวันนี้เหยื่อ
ก็ลมแรงไปหน่อยครับ แต่ก็ยังพอได้ตัว
3 วันอากาศ3 วัน 3 วันเป็นไง
3 วันที่ผ่านมาไม่มีแดดเลยครับ อากาศเย็น
เพิ่งจะมีตอนเราจะกลับเนาะ
เพิ่งจะมีแดดวันนี้ครับ เสียดายอยู่
โอ้ย
แดดไม่มาเลย แต่ก็ยังพอได้ตัวครับ ถ้ามีแดดผมว่าน่าจะ ปลาน่าจะเข้าได้เยอะกว่านี้
ใช่ แล้วก็อีกอย่างนึง
ฟังเมิร์ด
ผม กำลังโย่มาเนี่ย
ยากมากเลยช่องเนี้ย
ใส่หน้าขาด ไม่รู้ปลาอะไร
อันนั้นชัดเจนครับต่อครับต่อครับ ไม่มีอะไรเลย
อ้าว
งัดต่อครับ
ต่อ <laughs> งวดที่แล้วมานี่ได้ครั้งเนาะ
กดครั้งครับ
สุดยอด
วันนี้ได้ปลานิล3หางแล้วก็ได้ ปะทะกับรถถัง เอาไม่ขึ้น สายเอ็นขาดซะก่อนครับ เยอะอยู่ประมาณ10 นาที เอาไม่เข้า เสียดายครับ เสียดาย เดี๋ยวไว้คราวหน้ามาใหม่ปลาผิดคิวที่นี่ครับ
สุดยอด